Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้นะครับเรามี รถตู้แนววินเทจมานำเสนอกันนะครับคันนี้ก็เป็นเจ้า Nissan Urvan ครับ อี ยี่สิบสาม นะ คันนี้ใครสนใจก็ สามารถทักไปได้ครับผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะ ใครสนใจก็ ลองนัดเวลาเข้าไปดูตัวจริงไปลองขับลองเทสดูครับ มาดูในรายละเอียดคันนี้นะครับคันนี้เครื่องดีครับขับแรงนะเครื่องไม่หลวมไม่ควันครับวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาครับ ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับระบบไฟออกครบแอร์เย็นครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ไม่ความเร็วเกจ์น้ำมันนี่ต้องเช็คนะครับคันนี้ความร้อนปกติครับเบรกมือใช้ได้ ภายในดูดีครับมีเตียงให้นอนเล่นด้วยนะครับ นี่ โช้คฝาท้ายเด้งดีครับ แต่ว่าเปิดนี่ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่า เจ้าของบอกว่าเด้งดีมากครับต้องระวังคางแตกครับนะ บางคนนี่ คือแบบรถยังไม่คุ้นเคยเนี่ยลองเปิดเผลอเปิดนี่คือเด้ง โดนหน้าได้เลยนะฮะนะต้องระวังนะครับ แล้วก็ตำหนิคันนี้นะครับก็จะมีเรื่องตรงผุตรงพื้นประตูสไลด์นะครับทำให้เปิดปิดยากครับ หรือว่า พูดได้ว่าเปิดแทบไม่ได้เลยดีกว่านะครับนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับก็ ต้องไปดูในจุดนี้นะครับ แต่พูดถึงว่าถ้าเป็นสายปั้นนะครับ สายปั้นก็คือต้องเอาไปทำใหม่ทั้งคันอยู่แล้วนะถ้าอยากจะได้แบบเนียบๆนะครับ ด้วยรูปทรงเขาก็สวยดีอยู่นะครับคันนี้นะ เป็นออกทรงยาวๆด้วยนะครับก็ ต้องไปเก็บแล้วครับนะถ้าจะขับแบบนี้ก็น่าจะ ไม่ไหวนะ ดูจากทรงแล้วนะครับก็คงต้องเป็นสายปั้นนะครับแต่ว่า ก็คือถ้าจะทำแล้วก็คือทำใหม่หมดก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับนะคันนี้ก็มาดูเรื่องราคากันครับราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถ คันนี้เอกสารมีครับเล่มทะเบียนนะแต่ว่าแจ้งจอดครับชุดโอนนี่จากเทศบาลนะครับ คันนี้ แต่มีข้อแม้ครับมีเงื่อนไขคือใบอินวอยซ์เครื่องหายนะครับคือค่าทำ ใหม่นี่ก็ อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับหรือว่าจะโอนนอกก็ได้ครับแล้วแต่นะครับผู้ขายแจ้งมาไว้เช่นนี้นะ รถคันนี้อยู่แม่โจ้เชียงใหม่นะครับใครสนใจก็ลองเข้าไปขับไปลองเทสดูก่อนนะใครอยู่ใกล้ก็ลองดูแล้วกันครับหรือว่ามีเพื่อนฝูงที่อยู่ใกล้เคียงก็ลองไหว้วานเข้าไปดูก่อนได้นะครับเผื่อสำหรับคนที่อยากได้จริงๆแต่ว่าอยู่ไกลนะครับ อันนี้ก็ ลองติดต่อสอบถามกันเข้าไปดูครับ ผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ จะมีเบอร์โทรอยู่นั้นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ราคาค่าตัว สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับเจ้า Nissan Urvan อี ยี่สิบสาม คันนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ